อืมโชคดีลูกเด้อ เจริญเจริญปลอดภัยเด้อลูกเด้อเดินทาง โชคดี
บ๊ายบายนะจ้า
ครับโชคดี
เราก็จะเดินทางนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ กับทริป ทัวร์อีสานรักบ้านเกิดนะครับ น้ำโคตรเยอะ แก่งตาลปัดที่สกลนครนะครับ ความซวยของผมครับโดนก็ตกน้ำครับ
อืม
ตกน้ำที่ท่าแร่นะครับ ถ่ายไม่ กำลังบินถ่ายยังสวยเลยโดนก็ไปแล้ว
โดนก็ไปแล้ว ไม่มีแล้วโดนอ่ะ
ยังมาเจอน้องเทครับ
โดนเท
โดนเท
ทิ้งแล้วไม่กลับด้วยแล้ว
เช้านี้ที่น้ำตกตาดโตนนะครับ จังหวัดชัยภูมิ จะรอดเปล่าวะ ดูทางดิ น้ำป่าไหลหลากเลย หน้าผานะ อย่างสูง ไปแล้ว อืมจะแตะถึงดูดิ ไป ชีวิตยังต้องสู้ต่อ <laughs> โอ้โห ยังชัน ลงมาจากเขาใหญ่ก็ สิบหกกิโล เราจะมาเจอน้ำผุดท่าช้างตัวนี้นะ อากาศก็โคตรดีเมื่อกี้หมอกมาอย่างเยอะเลย ป่าหินงาม ชัยภูมินะครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ ส้มตำข้างทางก่อนครับท่านผู้ชม แต่ลูกชิ้นทอด เมื่อกี้ไปที่ไซทองมาก็ปิดนะ และตรงนี้ก็เป็น เขื่อนอุบลรัตน์อุทยานแห่งชาติน้ำพองครับ ขอนแก่น วิวเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อ่าเร็วร้อน อ่ะตามมา เอาเออ พอแล้ว อุดรถึงอุดรแล้วครับ นี่ <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กันที่วีทีแหนมเนืองอุดรนะครับ อ่าด้วย มีเจ้ามือนะครับ เจ้ามือ <laughs> สวัสดี ได้แล้วเหรอ
นี่ไงอันนี้อันละร้อย
นี่นี่จานเท่าไหร่อ่ะ จานละร้อย
แต่ละร้อยอันนั้นร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้อยสี่สิบ
ได้เท่านี้แล้วนี่
อืมได้เท่านี้
ได้จานใหญ่อยู่จ้ะเพราะมีแต่ไข่ตรง
อันนี้เจ้าถิ่นจะ ทำแกงหน่อไม้ให้ผมกินนะ ใส่ไข่มดแดงดูสิเนี่ย วัตถุดิบเพียบเลย อืมอำลำ
มะม่วงใส่ไข่มดแดง
ยำมะม่วงใส่ไข่มดแดงนะครับ นี่ฝีมือคุณแม่ผมเอง อีสานรักบ้านเกิดครับโอ้โห <laughs> ผมเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ้า
เอาเอาซื้อไปกินไหม
ข้าวเปียกเส้นด้วยดูดิ
อ๋อผมเอา
แถวป่ะ
ยี่สิบบาทครับ
ข้าวเปียกเส้นยี่สิบบาท แกงเส้นก็มี เฮ้ยมีแหนมด้วย นี่อย่างที่แม่ชอบเลย มีเห็ดด้วย นี่เหรอ ถ้างูสวงนี่เหรอ วิวถ้ำงูสวง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ริมฝั่งโขงที่นครพนมนะครับ ทริปทัวร์อีสานรักบ้านเกิดนู่นเขาก็เล่นสงกรานต์กันอยู่ นู่นก็ลาพ่อแม่ใช่ไหม นะ <laughs> แล้วก็ลาเนี่ยครับ ลูกอีสานก็อย่างนี้ครับ คิดถึง คิดถึงกันทุกคนเดินทางปลอดภัย